6 อาหารบำรุงเลือดสำหรับคนโลหิตจาง แก้หน้ามืด เวียนหัว และเป็นลมได้ง่าย โลหิตจางเกิดขึ้นจากการที่เรามีปริมาณเซลล์เม็ดเลือดที่น้อยเกินไป ส่งผลให้เกิดภาวะซีด รวมถึงทำให้มีอาการหน้ามืด วิงเวียนศีรษะ และเป็นลมง่าย ปัจจัยที่ทำให้เกิดโรคโลหิตจางนั้นมีหลายสาเหตุค่ะ ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือการขาดสารอาหารบางประเภท โดยเฉพาะการขาดธาตุเหล็ก ขาดโฟเลต รวมถึงโลหิตจางจากการขาดวิตามิน B12 ดังนั้นหากเราเลือกรับประทานอาหารที่ดี สามารถช่วยส่งเสริมร่างกายให้ผลิตเซลล์เม็ดเลือดได้ ก็จะช่วยให้โรคโลหิตจางของเรานั้นเบาลงได้ค่ะ วันนี้นะคะ รักดวงตา My Eye มี 6 อาหารบำรุงเลือดที่ช่วยบำรุงเลือด ป้องกันการหน้ามืดเป็นลม และช่วยบรรเทาอาการของโรคโลหิตจางได้ด้วย ซึ่งจะมีอะไรกันบ้างนั้นเราไปรับชมกันเลยค่ะ 1. ผักใบเขียว ผักใบเขียวไม่ว่าจะเป็นผักโขม ผักคะน้า บรอกโคลี ผักเหล่านี้มีธาตุเหล็กสูงค่ะ ซึ่งดีต่อร่างกายที่จะได้นำไปใช้ในการผลิตเซลล์เม็ดเลือดค่ะ ถึงแม้ว่าร่างกายจะดูดซึมธาตุเหล็กได้ในผักใบเขียวได้กว่าการรับประทานเนื้อสัตว์ แต่หากรับประทานคู่กับอาหารที่มีวิตามินซีสูงแล้วก็สามารถช่วยให้ร่างกายดูดซึมธาตุเหล็กได้นะคะ 2. เครื่องในสัตว์ ในเครื่องในสัตว์นั้นก็มีธาตุเหล็กอยู่มากเช่นเดียวกันค่ะ ที่ดีต่อการบำรุงเลือด โดยเมนูง่ายๆที่เราเห็นได้ทั่วไปอย่างเช่นต้มเลือดหมูก๋วยจั๊บ เมนูเหล่านี้ช่วยบำรุงเลือดได้ดีค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ ในกลุ่มคนที่มีปัญหาไขมันสูง คอเลสเตอรอลสูง ควรละเว้นการกินเครื่องในสัตว์ แล้วหันไปรับประทานอาหารที่มีธาตุเหล็กสูงชนิดอื่นๆ แทนจะดีกว่าค่ะ 3. ถั่วต่างๆ ถั่วแดง ถั่วดำ ถั่วเหลือง การรับประทานถั่วเหล่านี้ก็เป็นการเพิ่มธาตุเหล็กในร่างกาย และช่วยให้การสร้างเม็ดเลือดแดงได้ค่ะ แต่ธาตุเหล็กในถั่วนั้นก็ยังถือว่าเป็นธาตุเหล็กจากพืชที่ร่างกายดูดซึมได้น้อย ดังนั้นจึงแนะนำให้รับประทานกับการทานวิตามินซีที่สูงนะคะ เพื่อช่วยให้ร่างกายของเรานั้นได้ดูดซึมได้ดีขึ้นนั่นเองค่ะ 4. มะละกอ มะละกอได้ชื่อว่าเป็นผลไม้ที่ดีต่อสุขภาพ ไม่ว่าจะทั้งในเรื่องของการขับถ่าย บำรุงสายตา และช่วยบำรุงผิวพรรณ แต่นอกจากนี้แล้วนะคะ มะละกอยังมีโฟเลตสูง ซึ่งสามารถช่วยเสริมสร้างเม็ดเลือดแดงได้ค่ะ โดยเฉพาะในผู้หญิงตั้งครรภ์ การรับประทานมะละกอก็ยังช่วยบำรุงลูกในท้องได้ด้วยค่ะ 5. แตงกวา แตงกวาก็จัดเป็นพืชที่มีโฟเลตสูงเช่นเดียวกันค่ะ ซึ่งนอกจากแตงกวาจะช่วยเสริมสร้างเม็ดเลือดแดงในร่างกายได้แล้ว แตงกวายังมีสรรพคุณในการช่วยควบคุมความดันโลหิต ช่วยรักษาระดับน้ำตาลในเลือด ช่วยเสริมสร้างการทำงานของระบบประสาทและกล้ามเนื้อ รวมไปถึงระบบหมุนเวียนเลือดได้อีกด้วยค่ะ และสุดท้ายนะคะ เนื้อปลา เนื้อปลามีวิตามิน B12 ที่สูงค่ะ ซึ่งวิตามินชนิดนี้นะคะ สามารถที่จะช่วยเสริมสร้างเซลล์เม็ดเลือดแดง ช่วยป้องกันภาวะโลหิตจาง ช่วยให้การทำงานของสมองและระบบประสาทเป็นปกติ นอกจากนี้การรับประทานเนื้อปลาเป็นประจำยังทำให้เราได้รับกรดไขมันที่ดี แคลอรี่ต่ำ และเป็นการช่วยควบคุมน้ำหนักได้ดีอีกด้วยค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะ ก็เป็น 6 อาหารที่วันนี้รักดวงตา My Eye ของเรานำมาฝากกันค่ะสำหรับใครนะคะ ที่ต้องการในเรื่องของการบำรุงเลือดก็อย่าลืมค่ะ หามาทานกันบ้างนะคะ สนับสนุนให้ทุกคนมีสุขภาพดีกับ KO KO มีส่วนช่วยในเรื่องของการบำรุงเลือด อย่าลืม KO ทุกวันกันนะคะ